แรกเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะ
เช็คอินที่เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ ผู้โดยสารถอดแมสด้วยนะคะ
อยากให้ AirAsia Care Flight เซอร์ไพรส์สามีในวันนี้นะคะก็อยากเปลี่ยนช่วงเวลาที่มีความสุขในวันนี้ให้กลายเป็น moment ที่เราควรจดจำไปตลอดก็คือ วันนี้เราได้เซอร์ไพรส์เขาในเรื่องในวันเกิดบนฟ้าเลยนะคะ
ผู้โดยสารไปรอที่ gate ได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อคุณคุณธนนท์คะเดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้วันเกิดคุณธนนท์หรือเปล่าคะ ใช่หรือเปล่าคะ AirAsia ขอร่วมอวยพรวันเกิด ขอให้คุณธนนท์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณครับ
มีความสุขมากๆนะคะ นี่ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณครับ
Thank you น่ารักจัง
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะผู้โดยสาร pre-order ชานมไว้ หนูขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ ขออนุญาตนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณธนนท์ค่ะ ทาง AirAsia ขออนุญาตเสิร์ฟเค้กเพิ่มเติมนะคะ Happy Birthday นะคะ